สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang
คตถั่วลิสงหรือถั่วหินธาตุกายสิทธิ์ สุดยอดเครื่องรางทนสิทธิ์ คตที่เกิดจากพืชเป็นของกายสิทธิ์ ที่เชื่อกันว่าสวรรค์บัญชาบันดาลให้เกิดโดยเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เนรมิตขึ้นมามอบให้ ธาตุกายสิทธิ์คตของทนสิทธิ์วัตถุใดๆจะมีดีในตัวเองโดยไม่ต้องปลุกเสกเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ประเภทธาตุกายสิทธิ์จะมีเทพเทวาสถิตรักษาบางอย่างก็ไม่มีเทพสถิตรักษาเป็นของอาถรรพ์มีฤทธิ์รองจากเหล็กไหลหลายๆคนไม่คาดคิดถึงความวิเศษนี้มีแต่ผู้รู้ในอดีตที่ปกปิดไว้เป็นความลับทำให้ผู้นิยมในธาตุกายสิทธิ์เข้าใจผิดไปว่าอานุภาพของคตด้อยกว่าเหล็กไหลแต่ความเป็นจริงเหล็กไหลชั้นสูงที่เกิดขึ้นจากการเล่นแร่แปรธาตุของเหล่าฤาษีผู้ทรงอภิญญาเมื่อละสังขารแล้วจิตผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นจะเกิดอานุภาพมาก อานุภาพของคตถั่วลิสงนั้นจะมีความโดดเด่นด้านโภคทรัพย์เมตตามหานิยมเรียกทรัพย์และมีดีด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอีกด้วยซึ่งอุปเทศหรือเคสวิธีใช้ในการใช้คตถั่วลิสงให้เกิดผลก็คือการนำไปใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์แล้วอธิษฐานให้มีความอุดมสมบูรณ์ในทรัพย์สินเงินทองเชื่อกันว่าคตถั่วลิสงนั้นจะเรียกเงินเรียกทองดูดทรัพย์มาให้ผู้เป็นเจ้าของได้อย่างน่าอัศจรรย์
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ